สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผม imochy กันอีกเช่นเคยนะ วันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวกล้องนะครับที่หลายๆคนก็ขอกันมาเยอะมากนะครับ เรียกว่าเป็นกล้อง Top of the Year เลยก็ว่าได้นะ ก็คือกล้อง Canon แปดร้อยห้าสิบ ดี นะครับ คือไม่รู้ว่ามันเป็นความบังเอิญหรือว่าเป็นฟ้าลิขิตอะไรก็ตามนะ คือตอนที่ว่ามีคนขอคลิปเนี้ยมา ผมนะครับต้องไปเป็นคนกลางนะครับในการซื้อขายกล้อง Canon แปดร้อยห้าสิบ ดี ของน้องที่รู้จักกันเนี่ย ทีนี้ผมก็เลยก่อนที่จะรอนะครับจะซื้อขายอะไรเงี้ย ผมก็ขอมันเล่นก่อนสัก สิบห้านาที สามสิบนาทีนะ วันนี้ก็จะมารีวิว feeling นะครับให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกัน ซึ่งในเรื่องของสเปคนะครับในเรื่องของเทคนิคอะไรที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของทฤษฎีนะครับตัวลงตัวเลขอะไรเงี้ยนะครับมีบอกใน Google เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีหลายช่องที่ทำรีวิวเรื่องของสเปคอะไรเรียบร้อยแล้ว แต่วันนี้ผมจะมารีวิวในเรื่องของ feeling ในการใช้งาน รวมถึงการรีวิวความคุ้มค่าต่อราคาและคุณภาพที่มันทำให้เราได้ ก็จะเป็นรีวิวฝั่งนั้นไป เรื่องของสเปคเนี่ยผมจะพูดถึงสเปคสำคัญสำคัญที่คุณควรรู้และก็น่าจะตัดสินใจได้ว่าตัวนี้มันน่าซื้อหรือไม่น่าซื้อต่อคุณนะ เพราะว่าราคามือหนึ่งของมันเนี่ยนะครับราคาใกล้เคียงกับตัว Canon เก้าสิบ ดี มากๆ แล้วถ้าเกิดว่าราคามือสองเนี่ยนะครับราคามันก็ใกล้เคียงกับตัว Canon แปดสิบ ดี สุดๆนะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่า เอ พี เอส ซี รุ่นหลักร้อย ดี เนี่ยก็ยังมีอะไรที่เป็นฟีเจอร์เด่นนะครับมากกว่าหลัก สิบ ดี นะ ไม่ใช่ว่าไอตัวสูงๆเนี่ยมันจะมีฟีเจอร์ดีกว่าทุกอย่างนะครับ บางฟีเจอร์เนี่ยตัวรุ่นล่างเนี่ยก็ทำได้ดีกว่านะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องสเปคก่อนแล้วกัน แล้วก็ไปในเรื่อง feeling เนาะจะได้แบบง่ายๆนะครับเผื่อบางคนอยากเข้ามาฟังแค่สเปคนะครับ สเปคนะครับ ฟังก์ชันที่มันมีนะตัว Canon แปดร้อยห้าสิบ ดี เนี่ยนะครับก็คือในเรื่องของ Eye Auto Focus นะครับสองคือ ซี พี ยู เป็น ดี จี เอ็กซ์ นะครับก็เป็น ซี พี ยู ที่ตัวใหม่แล้วก็แรงมากๆนะครับขนาดพิกเซลเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง ล้านพิกเซลนะครับเฉียดฉิวกับตัว แปดสิบ ดี และตัว หก ดี Mark ทู กันเลยทีเดียว โฟกัสทั้งหมด สี่สิบห้า จุดนะครับก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับถ้าจำไม่ผิดตัว แปดสิบ ดี ก็โฟกัสประมาณ สี่สิบห้า นะกับ เก้าสิบ ดี ก็น่าจะใกล้เคียงกันนะครับ ถ่ายรัวสุดได้ เจ็ด เฟรมนะครับ แล้วก็ ไอ เอส โอ เนี่ยดันได้สูงสุดที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ดันขี้หูขี้ตาแตกกันเลยทีเดียว แต่ว่าใช้งานได้จริงเนี่ยก็ใช้ได้แค่ สามพันสองร้อย นะครับ รับได้สุดๆแล้ว หกพันสี่ร้อย เนี่ยถ้าเอาไปใช้ในการทำงานจริงๆเนี่ยใช้ไม่ได้นะ หกพันสี่ร้อย นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาไปถ่ายรูปเล่น ถ่ายเพื่อนถ่ายแฟนอะไรเงี้ย หกพันสี่ร้อย ก็ยังถือว่าอยู่ในโหมดที่รับได้อยู่นะต่อมาในเรื่องของ Wi-Fi เอ็น เอฟ ซี Remote Shooting นะครับ อันนี้แหละคือฟีเจอร์เด็ดที่หลักร้อย ดี มันทำให้คุณได้ Wi-Fi เป็นตัวใหม่นะครับ เอ็น เอฟ ซี เป็นตัวใหม่ แล้วก็ Remote Shooting อะไรเงี้ย ก็ Latency เนี่ย หรือความหน่วงเนี่ย ก็จะน้อยกว่าพวกหลัก สิบ ดี ตัวเก่าๆ อย่างเช่นพวก เจ็ดสิบ ดี ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่ามันก็จะใกล้เคียงกับตัว เก้าสิบ ดี มากๆนะ ในส่วนนี้ก็ผมลองใช้งานดูแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้แบบว่ามีตัวไหนชนะขาดอ่ะ มันก็ใกล้เคียงกัน มันอยู่ที่ สมาร์ทโฟนคุณว่าเป็นสมาร์ทโฟนรองรับ Wi-Fi เอ็น เอฟ ซี หรือเปล่านะครับ แล้วก็ในเรื่องของสัญญาณอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับมันก็ต้องดูที่หลายองค์ประกอบนะครับดังนั้นก็เลยตัดสินใจไม่ได้นะ ยู เอส บี นะครับ อันนี้เป็นอะไรที่น่าเสียดายนะครับ ยู เอส บี มาเป็น สองจุดศูนย์ ความเร็ว สี่ร้อยแปดสิบ เมกะบิต per sec นะครับ แต่พอร์ตเนี่ยเป็น Micro ยู เอส บี นะครับ แม่เจ้ากล้องหลักร้อย D ที่ออกมาใหม่เนี่ยไม่รู้ว่าทำไมใช้เป็น Micro ยู เอส บี นะ ผมว่ามันน่าจะเป็น Type C ได้แล้วนะครับ อย่างตัว สองร้อย ดี Mark ทู เนี่ยก็เป็น Type C นะครับ แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมตัวนี้ถึงเป็น Micro ยู เอส บี นะครับ ถึงแม้ว่า Micro ยู เอส บี ของมันเนี่ยจะทำการชาร์จได้นะครับสำหรับ แปดร้อยห้าสิบ ดี คุณสามารถต่อสาย Micro ยู เอส บี เนี่ยนะครับต่อเข้าอะแดปเตอร์ชาร์จได้เลยนะครับ ถ้าเป็นพวก power bank อะไรเงี้ยนะครับ ก็จะต้องใช้ power bank ที่มันเป็น fast charge แบบ สามจุดศูนย์ นะครับ quick charge แบบ สามจุดศูนย์ นะ ถึงจะชาร์จได้นะครับ ถ้าเป็นสายที่ไม่ดีแล้วก็หัวแปลงไม่ได้จ่ายไฟได้เร็วเนี่ยนะครับ ก็จะไม่ทำการชาร์จนะ แต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ กล้องหลักร้อย D ถึงแม้มันจะไม่ได้เป็นกล้องที่ออกใหม่ที่สุดแต่มันก็ออกแบบ สองพันยี่สิบ สองพันสิบเก้า อะคุณ มันควรที่เป็น Type C ได้แล้วอะผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นข้อติอย่างหนึ่งเลย เป็นข้อติใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ กล้องหลายตัวที่ออกมาเนี่ยเป็น Type C แล้วนะครับ สามารถ Live Full เอช ดี ได้นะครับ สามารถชาร์จได้เร็วกว่าด้วย แล้วก็พอร์ตเนี่ยมันเป็น Worldwide ด้วยนะครับ Micro ยู เอส บี มันค่อนข้างที่จะเก่าเกินไปปะใส่ได้เป็น เอส ดี card นะครับ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยสิบห้า กรัม ถือว่าเบามากๆ น้ำหนักเนี่ยเฉพาะตัว body นะ ไม่รวมเลนส์นะครับผมก็ถือว่าน้ำหนักถือว่าเบาใช้ได้พอสมควร ตัวเซนเซอร์นะครับ เป็นด้วยความที่มันเป็น เอ พี เอส ซี เนาะ ก็จะ crop เข้าไปนะครับ crop อยู่ที่ หนึ่งจุดหก เอ็กซ์ นะครับ เวลาเราเอาไปใส่เลนส์อะไรก็ตาม สิบแปด ห้าห้า ใส่เลนส์ห้าสิบ อะไรเงี้ยนะครับ มันจะไม่ได้เป็นระยะที่เลนส์มันเป็นนะครับ จะต้องเอาไปคูณกับ หนึ่งจุดหก ก่อน แล้วก็จะเป็นระยะที่ถ่ายออกมาได้นะฮะ อย่าง สิบแปด เนี่ยก็เอาไปคูณ หนึ่งจุดหก ก็จะได้เป็นระยะนั้นนะครับ ผมโง่คนนี้โทษทีไม่รู้ว่าระยะเท่าไหร่ จอเป็น touch screen นะครับ ก็เป็นเรื่องปกติของหลักร้อย D นะ ถ้าไม่ touch screen เนี่ยจะด่าให้อีกดอกหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวพอร์ตนะครับ ก็จะเป็น mini เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ สามารถใส่ไลฟ์แบบ Clean เอช ดี เอ็ม ไอ ได้นะครับ ก็ถือว่าอันนี้ก็ เป็นฟังก์ชันปกตินะของหลักร้อย D ที่ให้มานะตอนอย่างเรารีวิว เจ็ดร้อยห้าสิบ ดี ก็ Clean เอช ดี เอ็ม ไอ นะ แบตนะครับเป็น แอล พี อี สิบเจ็ด นะครับ ก็เป็นแบตปกติทั่วไปเลยนะครับ ของทาง Canon ที่เป็นเซนเซอร์ เอ พี เอส ซี ในหลักร้อย D นะครับ ก็เป็นแบตเหมือนพวกแบต Canon อาร์ พี อะไรประมาณนี้ แต่ด้วยความที่มันเป็น ดี เอส แอล อาร์ นะครับ ก็อาจจะใช้ได้นานกว่าพวกตัว อาร์ พี นะ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็น ดี เอส แอล อาร์ นะครับ มันไม่ได้ทุกอย่างเป็นไฟฟ้านะครับ อย่าง Viewfinder ก็เป็นแบบปกตินะครับ ไม่ได้เป็นอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็ในเรื่องของเซ็นเซอร์อะไรเงี้ยก็ยังเป็นกระจกอยู่นะครับ ก็อาจจะใช้พลังงานน้อยกว่าตัว อาร์ พี นะครับ ตอนไปใช้งานผมก็ไม่รู้ว่ามันใช้ได้อึดกว่าหรือเปล่า แต่ว่าเท่าที่ไปดูดูรีวิวฝรั่งมานะครับ เขาก็บอกว่าใช้งานได้อึดพอสมควรเลยนะ มาในเรื่องของงานไฟล์วิดีโอบ้างครับ ไฟล์วิดีโอเนี่ยนะครับ ถ่ายได้สูงสุด โฟร์ เค ยี่สิบห้า เฟรม ตบมือครับ โฟร์ เค ยี่สิบห้า เฟรม crop นั่นเองนะฮะ ก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้ว้าวอะไรนะ เพราะว่าเอาไปใช้งานจริงมันก็ไม่ได้นะ แต่ว่าไฟล์ความละเอียดของมันเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมกเลยนะ ก็ถือว่าเป็น โฟร์ เค ที่มีคุณภาพนะ ไฟล์ใหญ่คมชัดดีนะครับ แต่ว่าก็ crop เข้าไปนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะเรียกว่าพิจารณาไหมก็ควรพิจารณา แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องปกติที่มันไม่ได้ใหม่อะไรอยู่แล้วนะครับสำหรับ โฟร์ เค ที่มัน crop แล้วก็ในส่วนของ Full เอช ดี เนี่ยก็ไม่ได้ว้าวอะไรนะครับ เพราะ Full เอช ดี ถ่ายได้ หกสิบ เฟรมนะครับ เป็น หกสิบ เมกะบิต per sec นะครับ ก็ไม่ได้เป็นเหมือนพวก ออส อาร์ ที่เป็นแบบ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมกะบิต หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะบิต นะครับ อันนี้ก็ระดับแบบ basic อะนะ มันก็จะไปเทียบกับระดับโปรไม่ได้ แล้วก็ข้อตำหนิใหญ่หลวงที่ควรจะด่ามากๆในกล้องซีรีส์หลักร้อย D นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้ไม่มีพอร์ตหูฟังมาให้นั่นเองผมไม่เคยพบไม่เคยเจอนะครับ หรืออาจจะเคยเจอแต่จำไม่ได้ว่าในปีนี้มันควรที่จะมีพอร์ตหูฟังและพอร์ตไมโครโฟนหรือเปล่า ตัวนี้มีพอร์ตไมโครโฟนนะครับยังดีที่ให้มาแต่มันไม่มีพอร์ตหูฟังมาให้ในปี สองพันยี่สิบ โอ้แม่เจ้าไม่มีพอร์ตหูฟังมาให้ แล้วด้วยความที่มันเป็นกล้อง ดี เอส แอล อาร์ นะครับ ฟังชัดๆนะครับ ดี เอส แอล อาร์ นะครับ มันเหลือพื้นที่อีกเยอะเลยครับในการที่จะใส่ตัวพอร์ตหูฟังมาเนี่ยนะ เหนื่อยใจนะครับไม่รู้ว่า Canon จะกักทำไม ก็ต้องทำใจนะครับว่าตัวนี้ไม่มีพอร์ตหูฟังมาให้นะครับ ในหลักร้อย D นะ นั่นคือสเปคทั้งหมดที่ผมได้ไปใช้งานมานะครับ ทีนี้เดี๋ยวรีวิวในแต่ละอย่างเซนเซอร์ ภาพนิ่ง วิดีโอ การใช้งานนะครับ Dimension ต่างๆ เนาะ เริ่มจากเซนเซอร์ก่อนแล้วกันนะครับ ด้วยความที่มันเป็น DIGIC เนี่ยมันเร็วอยู่แล้วนะครับ การถ่ายรัวหรือว่าการกดเมนูเมนู touch screen touch screen อะไรคือเร็วอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็มันมี eye tracking มาให้นะครับ เป็นแบบ auto focus เนาะ ก็ผมว่ามันน่าจะเป็น tracking เริ่มต้นของกล้องในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้แล้วนะครับ ผมว่ากล้องทุกตัวที่ทุกค่ายที่จะทำออกมานะ ควรที่จะใส่ตัว eye focus เข้ามาแล้วเพื่อที่จะแข่งกับคู่แข่งในตลาดของคุณนะครับ คือถ้าเกิดคุณไม่ใส่มาเนี่ยยอดซื้อเนี่ยเตรียมร่วงได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นฟังก์ชันพื้นฐานกล้องสมัยนี้ควรจะมีได้แล้วนะครับคือการโฟกัสดวงตาเนาะซึ่งโฟกัสดวงตาของทาง Canon แปดร้อยห้าสิบ ดี เนี่ยผมบอกเลยว่าหนึบมากๆเอาใจไปเลยนะ มันอาจจะไม่ได้หนึบเท่า Sony ตัวแบบอย่างตัว แซด วี หนึ่ง เนี่ยไม่ได้หนึบเท่านั้นก็จริงแต่ว่าผมว่ามันทำได้เท่านี้ดีแล้วนะครับ คือถ้าเกิดอยู่ระยะกลางหรือว่าระยะใกล้เนี่ยมันไม่หลุดอยู่แล้วครับ แต่ว่าพอมันเป็นระยะไกลเนี่ยอย่าง Sony เนี่ยระยะไกลแบบถ่ายเต็มตัวนะ มันยังจับตาครับ แต่ว่าถ้าเป็น Canon เนี่ย ถ้าเต็มตัวเนี่ยเขาจะจับเป็น Face Detection แทน พอมาในระยะกลางระยะใกล้แบบเซนเซอร์มันเห็นตาเราแล้วเนี่ยนะครับ มันถึงจะจับตาเนาะ ซึ่งมันก็ไม่ได้หลุดอะไรนะ แค่มันเปลี่ยนสลับจาก eye เป็น face แค่นั้นเองนะครับผม แล้วก็การใช้งานถ่ายภาพนิ่งเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าแจ่มแมวแววับมากๆนะครับ คือมันอาจจะไม่ได้ดู เฮ้ยโหแม่งหลักร้อย D ถ่ายได้แบบนี้ full frame มึงเตรียมตกกระป๋องได้แล้ว ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ คือมันทำได้ดีแล้วในหลักร้อย D กับราคาของมัน ถามว่าคุ้มกับราคาไหม ผมมองว่าถ้าเป็นมือหนึ่งนะ อันนี้แล้วแต่ปัจเจกของคน แต่ว่าส่วนตัวผมแล้วคนที่เล่นมือสองมาเนี่ย ผมว่า สามหมื่น เนี่ยซื้อ อาร์ พี พร้อมเลนส์ kit ได้เลย แต่ถ้าพูดถึงว่าอ่าราคามือหนึ่งเนี่ยมันก็จะเกี่ยงๆกับ อาร์ พี อยู่เล็กน้อยนะ ราคา สามหมื่น นะ แต่ว่าที่ผมไปดูมาใน Shopee หรือว่าแม้แต่พวก Digital to Home อะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะมีโปรโมชั่นลดเหลือ สองหมื่น ปลายนะ เพราะเขารู้แล้วแหละว่าถ้าเกิดว่าขายราคาเต็ม สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเนี่ย มันจะทับลายกับตัว Canon อาร์ พี และหลัก สิบ ดี เก้าสิบ ดี เยอะเลยนะครับ หลัก สิบ ดี เนี่ยไม่ใช่แค่ เก้าสิบ ดี แปดสิบ ดี นะครับ เจ็ด ดี Mark สอง นะครับ หก ดี Mark หนึ่ง อะไรเงี้ย ซึ่งมันค่อนข้างที่จะทับลายกันเยอะนะครับ เขาก็เลยลดราคาโปรโมชั่นของแถมมากมายนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทที่ผมไปเห็นมานะ อันนี้ก็แล้วแต่ปัจเจกของคน เพราะว่าถ้าเกิดคุณซื้อหลักร้อยดีไปเนี่ย สิ่งที่คุณจะได้ก็คือในเรื่อง หนึ่ง น้ำหนักนะครับ น้ำหนักคุณได้เบากว่าทุกซีรีส์แน่นอนทุกตัวแน่นอน ไม่ว่าจะเป็น เก้าสิบ ดี หรือ อาร์ พี คุณก็ยังสู้ความเบาของตัว แปดร้อยห้าสิบ ดี ไม่ได้นะครับ โอเค อาร์ พี อาจจะเบากว่าก็จริง แต่ว่าคุณจะไม่ได้แบตอึดๆ แล้วก็ความ feeling ของการเป็น ดี เอส แอล อาร์ แน่นอน ซึ่ง แปดร้อยห้าสิบ ดี เนี่ยมันก็จะได้เรื่องนั้น แล้วก็ในเรื่องของ Wi-Fi เอ็น เอฟ ซี Remote นะครับ ตัว อาร์ พี ก็ไม่ได้มี เอ็น เอฟ ซี มาให้ มี Wi-Fi มาให้นะครับ แต่ว่า เอ็น เอฟ ซี ไม่มี แล้วก็ถ้าเป็น อาร์ พี เนี่ย เรื่องของการใช้เลนส์เนี่ยมันก็จะจำกัดเนาะ เพราะว่าต้องต่ออะแดปเตอร์เอยหรือเลนส์ อาร์ เอฟ ของมันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีราคาที่จะสูงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น แปดร้อยห้าสิบ ดี เนี่ย เราสามารถซื้อเลนส์ขอบเงินได้นะครับ เลนส์ขอบเงินของทาง Canon เนี่ย โอ้ เยอะจนไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะครับ เยอะมากนะครับ แล้วคุณภาพแต่ละตัวก็คือว่าใช้งานได้นะครับ ถ้าจะเอาไปรับงานเนี่ย ผมมองว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นสำหรับคนที่เล่นกล้องไม่เป็นเลย หรือว่าเพิ่งจะเริ่มแบบเริ่มเล่นแล้วอยากรับงานเลยเนี่ย อันนี้โอเค เอาไปได้ สอยไปได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ถ่ายรูปเป็นแล้วระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เคยผ่านการใช้งานกล้องมาพอสมควรแล้วเนี่ย ผมว่า แปดร้อยห้าสิบ ดี อาจจะยังไม่ใช่ตัวเลือกที่คุณจะต้องเลือกมาใช้งานนะครับ เพราะว่าราคานี้ถึงแม้ว่าจะราคา สองหมื่นเจ็ดพัน อะไรก็ตามนะครับ ยังมีกล้องอีกหลายๆตัวที่ราคาใกล้เคียงกว่านี้เพิ่มเงินไม่กี่บาทนะครับ ที่จะเอาไปรับงานได้จริงจังเนี่ยดีกว่านี้เยอะนะครับ มีหลายตัวไม่ว่าจะเป็นของทางแบรนด์อื่นก็ตามค่ายอื่นก็ตามนะครับ ก็ยังมีตัวที่ดีกว่านี้ คนที่จะซื้อตัว แปดร้อยห้าสิบ ดี เนี่ยผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นคนที่หนึ่งแหละเริ่มหัดถ่ายรูปหรือว่าสองคือจะเอาไปถ่ายรูปเที่ยวเฉยๆถ่ายรูปแฟนถ่ายรูป portrait เฉยๆไม่ได้รับงานอะไร ตัวนี้สอยได้เลย แปดร้อยห้าสิบ ดี เนี่ยถือว่าเป็นกล้องที่มันดีแล้วในหลักร้อยดี ถ้าเป็นหลักร้อยดีผมแนะนำให้ว่าตัวนี้คือสุดๆแล้วนะ เออคือแบบมันดีเกือบจะสุดแล้วนะครับโฟกัส eye tracking นะครับ ความละเอียด ยี่สิบสี่ ล้านนะฮะ โฟกัส สี่สิบห้า จุดนะครับ ถ่ายรัวได้ เจ็ด เฟรม แล้วก็เรื่องของการจัดการ noise ก็ถือว่าดี แล้วก็ได้ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมด้วย สามารถเอาไปทำคอนเทนต์ลง YouTube คอนเทนต์ลง TikTok ได้ ถ่ายแนวตั้งได้นะครับ ได้หมดเลย เอาไป live stream ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ สิ่งที่ต้องพิจารณาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นี่ก็คือว่าคุณยังจะอยากใช้กล้อง เอ พี เอส ซี อยู่หรือเปล่า หรือว่ากล้องตัวคูณเนี่ยนะ เพราะว่าเทรนด์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคนที่เล่นกล้องหรือว่าใน Facebook อะไรเงี้ยนะครับ ส่วนมากก็จะแนะนำให้มือใหม่ลองเล่น Full Frame ดูนะครับ เพราะว่า Full Frame เนี่ยในราคาปัจจุบันเนี่ยมันเป็นราคาที่แตะได้เอื้อมถึงนะครับ มันไม่ได้แพงเหมือนสมัยก่อน คือถ้าเป็นสมัยก่อนสักประมาณ เจ็ด ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ราคา เอ พี เอส ซี กับราคา Full Frame เนี่ยต่างกันราวฟ้ากับเหว จะซื้อ Full Frame ได้เนี่ยต้องมีเงิน หกหมื่น เจ็ดหมื่น ถึงจะซื้อได้นะครับ แต่ในปัจจุบันเนี่ยเรามีเงินแค่ สองหมื่น ปลายหรือ สามหมื่น เนี่ยเราก็สามารถซื้อ Full Frame มือสองได้แล้วนะครับ หรือแม้แต่มือต้นๆเราก็สามารถซื้อ Full Frame เริ่มต้นแล้วอย่างตัว Canon หก ดี อ่าอะไรประมาณนี้นะครับ แต่มันก็แล้วแต่ความชอบของคนบางคนชอบ เอ พี เอส ซี เนาะ อันนี้ไม่ว่ากันแต่ว่าพูดเป็นเผื่อทางเลือกไว้สำหรับคนที่เออหรือว่าจะตัดสินใจไปซื้อ full frame ดีนะครับ ถ้าเป็นผมผมแนะนำยังไงนะครับ ผมจะแนะนำให้คุณดูตัวเองก่อนว่าคุณจะเอากล้องไปทำอะไรนะครับ อันดับแรกเลยดูก่อนเลยว่ากูซื้อกล้องมาเนี่ยกูจะเอาไปทำอะไร ตัวผมสมัยก่อนเนี่ยซื้อกล้องมาไม่ได้จะรับงานนะครับ ผมซื้อตัวแรกก็คือ เจ็ดร้อย ดี นะครับ ไม่ได้คิดที่จะไปซื้อ full frame เพราะว่าผมไม่ได้จะเอาไปรับงานนะครับ ผมจะเอามาถ่ายรูปเล่น ถ่ายรูปเพื่อน ถ่ายรูปแฟน แค่นั้นเอง ถ่ายรูปครอบครัว ลงเฟซสวยๆจบนะครับ แต่พอผมเอาดีด้านนี้อยากจะไปเอาดีด้านช่างภาพอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็ต้องขยับขึ้นมานะครับ ขยับขึ้นมาเป็น full frame ถ้าเกิดคุณมีเจตจำนงว่าโอเค ซื้อกล้องมา คุณจะเอามาลองเล่นแล้วก็จะลองรับงานดูนะครับ ผมแนะนำว่าลองซื้อ full frame ไปก่อนไม่เสียหาย ถ้ามันไม่ใช่ตอบโจทย์นะครับ อย่างน้อยเราขายมาก็ยังได้ราคานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากเอามาถ่ายรูปเที่ยว อยากเอามาถ่ายรูปแฟนเฉยๆนะครับ ตัวนี้จัดได้เลยนะครับ และเลนส์ที่ผมจะแนะนำก็คือ Canon อี เอฟ ห้าสิบ หนึ่งจุดแปด นะครับ สองตัวนี้รวมกันนะครับ เป็นโคตรอภินิหาเทพเจ้าดาวนาแม็กกันเลยทีเดียวนะครับ ก็คือคุณเอาไปถ่ายแฟนถ่ายอะไรก็ตาม มันจะสวยมากๆ เลนส์ระยะ ห้าสิบ เนี่ยเป็นระยะ เรียกว่าเป็นระยะเริ่มต้นนะครับที่มือใหม่ควรที่จะเล่นได้แล้ว จัดองค์ประกอบง่าย Depth of View ดีนะครับละลายหลังนะครับ ผมแนะนำอ่ะในในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะเลนส์ fix ห้าสิบ เนี่ยน่าเล่นกว่าเลนส์ สิบแปด ห้าห้า ด้วยซ้ำ kit สิบแปด ห้าห้า ที่มันแถมมากับตัวเครื่องเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์นะ เอาไปถ่ายงาน เอาไปถ่ายแฟนอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยจะละลาย ไม่ค่อยสะใจเก็บวิวมามันก็ไม่ค่อยได้คมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาแต่ตัวแต่ body นะ แปดร้อยห้าสิบ ดี เอาแต่ body ราคามันก็จะลงไปอีกเนาะซื้อแยกนะครับ อี เอฟ ห้าสิบ มือหนึ่งมือสองก็ได้แล้วแต่จำนงของเราประกันร้านก็ราคาไม่กี่บาท ซื้อมา fix ห้าสิบ นะครับ แล้วลองถ่ายดูคุณจะ happy กับการเล่นกล้องมากๆ เพราะถ่ายอะไรมันก็จะสวยไปหมด คุณยังไม่ต้องแต่งอะว่าแต่แบบเปิดโหมด auto อะโหมด เอ วี อะปรับ เอฟ หนึ่งจุดแปด ต่ำสุดเดินถ่ายเลยนะ ผมรับประกันได้เลยว่าคุณจะ happy เยอะกว่าเยอะนะครับ กว่าการที่ใช้ สิบแปด ห้าห้า อีก เพราะว่า สิบแปด ห้าห้า F เริ่มต้นมาที่ สามจุดห้า แล้วก็ไหลไปที่ ห้าจุดหก ก็บอกเลยว่าไม่มีความชัดลึก <laughs> อะไรใดทั้งสิ้นนะ คือแบบถ่ายมาไงหลังแม่งก็แบบแบนน่ะ ไม่มีมิติอะนะครับ fix ห้าสิบ ก็แนะนำมากกว่านะในส่วนนี้ แล้วก็จอเนี่ยมันเป็น touch screen ด้วยนะครับ ก็ใช้งานง่ายเนี่ยผมใช้ Sony อยู่เนี่ยแม่งโคตรลำบากนะครับ touch screen เป็นแบบแตะได้แค่โฟกัสอ่ะเออมันไม่สามารถแบบเอานิ้วไปแตะเลือกฟังก์ชันได้นึกออกปะ Canon เป็นแบรนด์เดียวนะครับ ที่ทำหน้าจอ touch screen แล้วใช้ได้คล่องตัวและง่ายที่สุดจำคำผมไว้เลย แม้แต่ Sony เองก็ยังสู้ไม่ได้เขาทำได้ครับเขาทำออกมาได้แต่เขาไม่คิดจะทำไง Sony เขาจะรู้สึกว่าโอ้มันจะเป็นการลอกเลียนแบบ Canon นะเราจะไม่ลอกเลียนแบบสายหนอน เราทำแบบนี้เราทำให้มันแค่แตะโฟกัสได้อย่างเดียว ซึ่งหารู้ไหมว่าเออ ถ้ามึงทำเป็นโฟกัสมาเนี่ย แตะตึ๊บตึ๊บกูสามารถกดฟังก์ชันได้เนี่ย ฐานลูกค้าบางทีแม่งคนเล่น Canon อาจจะย้ายไป Sony ผมอาจจะเป็นคนหนึ่งในนั้นนึกออกปะคือ Sony มันเทพทุกอย่างทั้งเลนส์ทั้งแบบโอ้โหถ่ายรูปวิดีโอกล้อง เหลืออย่างเดียวคือในเรื่องของการใช้งานที่มันสะดวกขึ้นแค่นั้นเองนะเมื่อก่อน Sony เนี่ยไม่เคยทำจอ flip มานะครับทำมาเป็นแค่แบบขึ้นได้ เจ็ดสิบห้า องศาปะเออประมาณนั้น แต่พอมาเป็นแบบรุ่นใหม่นะครับ แซด วี หนึ่ง หรือแบบกล้องรุ่นใหม่เนี่ยทำเป็นจอ flip ข้างออกมาแล้ว คุ้นๆนะ เหมือนแบรนด์อะไร นั่นแหละนะครับ ก็อย่าไปว่าเขาเยอะนะ เดี๋ยว fanboy Sony เดี๋ยวมากระทืบผมอีกนะ ก็ประมาณนั้นนะ คือ ตัวเนี้ยจัดได้เลยใครที่แบบเป็นที่บอกไปข้างต้นนะ ทีนี้สายวิดีโอว่ายังไงนะยูทูบเบอร์ TikTok ไลฟ์สดแม่คงแม่ค้าว่ายังไง ถ่ายดีไหม ใช้ดีไหม ซื้อดีไหมนะครับสำหรับตัวสายวิดีโอเนี่ยนะครับ ผมแนะนำว่าไปเล่น เก้าสิบ ดี ดีกว่านะ อันนี้จากใจจริง เก้าสิบ ดี ไฟล์วิดีโอมันดีกว่า ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะสำหรับไฟล์วิดีโอนะครับ คือด้วยความที่ เก้าสิบ ดี เนี่ยเซนเซอร์มันเป็นเซนเซอร์ที่แบบตัวที่มันดีกว่านี้ CPU เท่ากันนะ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นหลัก สิบ ดี อะครับ แล้วก็ในเรื่องของไฟล์วิดีโอที่ที่มันฉลาดกว่าไฟล์อัดวิดีโอได้ bitrate เยอะกว่าเนี่ยนะครับผมว่า เก้าสิบ ดี เนี่ยมันตอบโจทย์กว่า แล้วก็ เก้าสิบ ดี มีตัวมอนิเตอร์หูฟังนะครับ คือมันมันจะดีกว่าตัวนี้เยอะนะครับ แล้วก็ในเรื่องของปุ่มฟังก์ชันต่างๆนานา มีการสั่นอิเล็กทรอนิกส์ในตัวเนี่ย ผมว่า เก้าสิบ ดี สายวิดีโอเนี่ยเหมาะกว่านะครับ ราคาใกล้ๆกันเผลอๆเนี่ยตัวนั้นถูกกว่าด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเน้นแบบถ่ายรูปท่องเที่ยวแล้วนะครับ แล้วแบบว่าอาจจะเอาวิดีโอแค่แบบอัดลง YouTube อะไรเงี้ย คือลง YouTube อ่ะมันมันไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วครับนึกออกไหมต่อให้คุณอัด โฟร์ เค มาลง YouTube เนี่ยมันก็จะลดความละเอียดคุณ คือสมมติว่าคุณถ่าย โฟร์ เค มา หนึ่งร้อยยี่สิบ เมกะบิตใช่ไหมครับ คุณ render ออกมา resolution ลดลงแล้วนะ ยังเป็น โฟร์ เค อยู่แต่ว่าเมกะบิตลดลงแล้ว คุณลง YouTube นะครับ YouTube ประมวลผลก็ลดลงมาอีกนะครับ ก็ดังนั้นเนี่ย Full เอช ดี หกสิบ เฟรมไม่ต้องกังวลเลยครับ ถ่ายลง YouTube เนี่ยชัดแน่นอนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณลงด้วยความละเอียด Full เอช ดี หกสิบ เฟรมนะ มันจะไม่ชัดนะครับ ถ้าช่องคุณไม่ได้มีคนดูเยอะ อยากทำให้มันชัดทำยังไง ไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะ ว่าทำยังไงถึงจะลงคลิปบน YouTube นะครับ แล้วให้มันชัดนะ อันนี้คือสำหรับคนที่ไม่ได้มีผู้ติดตามเยอะ ไม่ได้แบบว่ามีคนดูเยอะยังไม่ดังอะว่างั้นเถอะนะครับ มันจะมีวิธีแก้อยู่ ถ้าเกิดว่าคุณลงความละเอียดเหมือนพวกช่องดังๆ ที่เป็นแบบ เฮ้ย ถ่ายมา Full เอช ดี หกสิบ เฟรมก็ render Full เอช ดี หกสิบ เฟรมลงไปเลย ไม่ชัดครับ ผมลองมาแล้วนะฮะ ก็อย่างคลิปนี้เนี่ยคุณก็ดูว่าผมตั้งความละเอียดเท่าไหร่นะครับ ลองกดสูงสุดดู อ่ะคุณก็จะดูว่า เอ้ย มันชัดดีนะ แต่ว่าผมก็ถ่ายแค่ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมนะ อ่ะนั่นคือเทคนิคนะ ทีนี้สรุปง่ายๆ สั้นๆนะครับสำหรับสายภาพนิ่งเป็นไง คุ้มไหมที่จะซื้อนะครับ อย่างที่ผมบอกไปถ้าไม่ได้เอาไปรับงาน ตัวนี้คุ้มสุดๆ คุ้มโคตรๆ กับราคามือหนึ่งนะครับ ที่เป็นราคาลดแล้ว สองหมื่น ปลายคุ้มนะครับ ยิ่งถ้ามือสองไม่ต้องพูดครับ ซื้อเลยไม่มีอะไรที่แบบต้องพูดนะครับ ไม่ต้องแบบเอะอะเลย ซื้อแน่นอนนะฮะทีนี้สายวิดีโอควรซื้อไหม ผมมองว่าถ้าคุณจะจริงจังเรื่องวิดีโอ อย่างเช่นถ่ายรถแห่หรือใช้งานวิดีโอเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่เหมาะนะครับ ราคา สามหมื่น บางทีแบรนด์ Canon อาจจะไม่เหมาะด้วยซ้ำอาจจะลองไปเล่น Sony ไหม Lumix ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ เก้าสิบ ดี ดีกว่า ถ้าเกิดว่าคุณยังแบบยังจะอยู่กับสายหนอนอยู่ราคา สามหมื่น นะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยพี่ผมอยากถ่ายรูปเที่ยวด้วย แล้วก็อยากอัดวิดีโอลง YouTube ด้วยพอดีเพิ่งทำ YouTube หรือว่าเป็นแม่ค้าไลฟ์สดอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็หวดได้เลยนะครับไลฟ์สด Clean เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แต่พอร์ตเป็น Micro ยู เอส บี นะครับ แต่ว่าก็สามารถต่อ Mini เอช ดี เอ็ม ไอ ได้สำหรับแม่ค้าไลฟ์สดแบบจริงจังนะครับ ผมทำคลิปนะสอนไปแล้วนะครับว่า stream ไลฟ์สดเนี่ยต้องมีอะไรบ้างนะครับ ก็ไปดูได้นะ แปะลิงก์ไว้แล้วนะ ก็หวดได้เลยนะครับ ข้อติก็อย่างที่ผมว่าไม่มีพอร์ตหูฟังนะครับ แล้วก็พอร์ตเนี่ยยังเป็น Micro ยู เอส บี อยู่ชาร์จได้ก็จริงแต่มันไม่ควรที่จะเป็น Micro ยู เอส บี ในปีนี้นะครับ แค่ สอง อย่างที่ผมให้มันเป็นข้อติ เพราะว่าอย่างอื่นเนี่ยคุณดูว่ามันมันดูด้อยใช่ป่ะดูแบบเฮ้ยมัน crop หนึ่งจุดหก นะ เป็น เอ พี เอส ซี แล้วก็ยังเป็นแบบอะไรต่างๆนานาก็ยังดู common ไม่ได้ดูมีอะไรว้าว คุณต้องอย่าลืมว่ามันเป็นกล้อง หลักร้อยดีสำหรับ beginner นะครับสำหรับคนที่เออไม่เคยเล่นกล้องอยากจะเล่นกล้องมาซื้อนะครับเราอย่าไปคาดหวังเยอะคือเราอะเห็นกล้องที่มันเป็น full frame เยอะเห็นแบบคนอยู่ในกลุ่มเขาใช้กล้องแพงๆเยอะนะครับแล้วเราก็เอามาเป็นมาตรฐานไงนะผมเห็นหลายคนนะเอามาเป็นมาตรฐานไงว่าเอ้ยมาตรฐานของแบรนด์นี้ก็คือตัวนี้ซื้อต่ำกว่าตัวนี้ก็คือพวกกระจอกพวกแบบโอ้ซื้อทำไมว่าโง่ซื้อตัวที่มันสูงกว่านั้นสินะครับคือกล้องมันมีหลายเกรดนะครับคนมันมีหลายคนไม่มีใครแม่งเกิดมาปุ๊บเอ้ยแม่งช่างภาพมือโปรซื้อ full frame เลยนะครับมันก็ไม่มีนะครับหรือมันมีก็คนที่มีเงินน่ะนะครับเราก็ต้องดูว่ากล้องแต่ละตัวที่มันออกมามันมี target อยู่แล้วนะครับมันไม่ใช่แบบเอ้ยอยากทำกล้องว่ะเออทำเลยผลิตเรียบร้อยไม่ได้นะครับมันต้องผ่านองค์กรประชุมอะไรของเขานะครับผ่านผู้บอร์ดผู้บริหารอะไรเยอะแยะนะครับซึ่งกล้องแต่ละตัวมันมี target คนใช้งานต่างกันออกไปนะครับผมก็อย่าขิงกันแล้วกันนะครับขิงได้แต่ว่าอย่าว่ากันนะฮะโอเคประมาณนี้สำหรับการรีวิวเจ้าตัว Canon แปดร้อยห้าสิบ ดี นะครับในเรื่องของรูปภาพนะฮะวิดีโอ test นะครับเดี๋ยวดูท้ายคลิปเนาะผมอยากเอาขึ้นมาให้มันเป็นแบบ look อ่ะเออมันเป็น feeling อ่ะนะซึ่งรูปบางรูปเนี่ยนะครับผมก็ไปเอามาจากฝรั่งนะเพราะว่าตอนที่ผม test ในสิบห้านาทีมันไม่มีเวลาถ่ายอะไรมากนะครับผมก็เออมันก็เหมือนกันอะถ่ายกับฝรั่งกับของคนไทยนะประเทศเขาอาจจะดูสวยกว่าก็จริงแต่ว่าก็ลองดูคุณภาพรูปภาพแล้วกันนะครับโอเคเอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่จากทางผมด้วยนะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ